เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ บรรยากาศดีร่มรื่นท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่กว้างด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวาเลย ปลูกบ้านแล้วยังมีพื้นที่ไว้ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ผลไม้ทานกันได้แบบสบายๆครับ ภายในตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอนใหญ่ๆครับ กว้างๆ หนึ่งห้องอาบน้ำ หนึ่ง ห้องส้วมครับ ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมแยกกันนะครับ แล้วก็มีห้องครัวใหญ่ๆอีกด้วย มุ้งลวดเหล็กดัดมีให้ครบๆ ตัวบ้านสภาพดีสวยใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ภายในสวยงามสะอาดกระเบื้องเงาวิ้งวับข้างฝาเพดานไม่มีเปิดไม่มีเปื้อนนะพร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่ใช้สอยนะครับ รวมโรงจอดรถด้วยในตัวบ้านก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรครับ บนพื้นที่ดิน หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวา บ้านอยู่สุดซอยนะครับ เงียบสงบ ไม่แออัด ไม่จกแจกโจเจ ไม่วุ่นวายครับ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนที่แท้จริง บรรยากาศก็ไม่แออัดนะครับ นะครับ มีบ้านอยู่ฝั่งถนนฝั่งเดียว รีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยทำเลดีให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่ใกล้กับด่านมอเตอร์เวย์หนองขามครับ ใกล้ท่าเรือแหลมฉบัง ใกล้เครือสหพัฒน์ การเดินทางสะดวกสบายแน่นอนครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งความเจริญหลายอย่างเลย มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ ตัวพิกัดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ รวมถึงเบอร์โทรผู้ขายด้วย สนใจติดต่อสอบถามนัดหมายดูบ้านสายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ราคาเปิดมาที่ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ บ้านหลังนี้มีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกสวนอีกเพียบ นะครับ พิกัดชลบุรีครับ มี จี พี เอส อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ